ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา สำหรับรายงาน ของผู้สอบบัญชีนะครับและรายงานการเงิน ที่ตรวจสอบสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักงานกกต.นะครับ ผลสรุปของรายงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ได้ตรวจสอบรายงานการเงินของคณะกรรมการ การเลือกตั้งซึ่งประกอบด้วยงบแสดงฐานะการเงินณ วันที่ 30 กันยายน 2565 งบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงินและงบแสดงการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินสุทธิ ส่วนทุนสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกันและหมายเหตุประกอบงบการเงินรวมถึงสรุปนโยบายการบัญชีที่สำคัญ ซึ่งรายงานการเงินดังกล่าวข้างต้น สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเห็นว่าการแสดงฐานะการเงินของสำนักงานกกต.ณ วันที่ 30 กันยายน 2565 และผลการดำเนินงานสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกัน มีความถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐที่กระทรวงการคลังกำหนด มีการแสดงความเห็นโดยไม่มีเงื่อนไข แต่จากกรณีดังกล่าวนะครับ ก็จะมีการประเมินผลการใช้จ่าย นะครับ การเงินและทรัพย์สินซึ่งมีหัวข้อการประเมิน รายงานการประเมินผลการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินของสำนักงานกกต.ทั้งสิ้น 4 หัวข้อก็คือ 1. การประเมินผลการใช้จ่ายเงิน 2. การประเมินผลการจัดการทรัพย์สิน 3. การประเมินผลการบริหารโครงการและ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามเป้าหมายผลผลิตและตัวชี้วัดของงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ซึ่งกรณีดังกล่าวในส่วนของการประเมินการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินนะครับพบว่ามีข้อสังเกตบางประการที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. สำนักงานกกต.ใช้จ่ายเงินตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยมีเงินเหลือจ่ายเป็นจำนวนมาก ประกอบด้วย 1. ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีเงินเหลือจ่ายจำนวน 226.74 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 50.74 ของแผน 2. ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการโครงการตามแผนปฏิบัติการมีเงินเหลือจ่ายจำนวน 147.13 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 50.76 ของแผน ข้อสังเกตประการที่ 2 สำนักงานกกต.ส่วนกลาง ไม่สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและลงนามในสัญญาได้ตามเป้าหมายจำนวน 33 รายการ สำหรับข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างของส่วนภูมิภาคนะครับไม่มีแผนและรายงานผลการ จัดซื้อจัดจ้างของปีงบประมาณ 2565 ให้สตง.ตรวจสอบ ข้อสังเกตที่สำคัญประการที่ 3 สำนักงานกกต.จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยไม่มีข้อมูลเป้าหมายระยะเวลาดำเนินการโครงการว่า ต้องเสร็จสิ้นเมื่อใด ทำให้ ไม่มีข้อมูลในภาพรวมเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการควบคุมกำกับและติดตามผลการประกอบการ นะฮะการจัดทำรายงานการดำเนินการรายเดือนและรายไตรมาสมีความล่าช้าไม่เป็นปัจจุบัน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักงานกกต.มีโครงการ ที่ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ตามเป้าหมาย 15 โครงการคิดเป็นร้อยละ 51.72 ของจำนวนโครงการตามแผนปฏิบัติการทั้งหมด ข้อสังเกตประการที่ 4 สำนักงานกกต.รายงานผลการปฏิบัติงานตามแบบสงป301 ว่าสามารถดำเนินการได้สูงกว่าเป้าหมายทุกรายการ รวม 6 เป้าหมาย แต่จากการทดสอบการคำนวณผลการปฏิบัติงานพบว่าสำนักงานกกต.ใช้สูตรการคำนวณไม่เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดไว้ เนื่องจากไม่ได้เก็บ ข้อมูลเพื่อคำนวณตามสูตรดังกล่าวจึงใช้ข้อมูลรายงานประจำเดือนที่มีอยู่มาคำนวณแทนดังนั้นผลการปฏิบัติงานที่กกต.คำนวณได้ อาจไม่สะท้อนนะฮะผลการปฏิบัติงาน ได้อย่างแท้จริง ครับสำหรับข้อสังเกตที่สำคัญ ของ ผลการตรวจสอบ ก็กราบเรียนมา4หัวข้อนะครับ สำหรับ ข้อเสนอแนะและรายละเอียดของรายงานนะครับ ปรากฏอยู่ในเอกสารที่ทางสตง.ได้ส่งให้ท่านวุฒิสภา ครบถ้วนทุกท่านแล้วขอโปรดพิจารณาครับ